<laughs> นั่งทำไม
ไม่ถามใคร
เออ ไอ้ทิศอื่นนั่งทำไมเนี่ย
อ๋อนึกว่าถามใครเดี๋ยวลุงเอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีอ่าไปไป
พบกับรายการ
หมายพิเศษ หมายพิเศษ
จะเอามาทำไม เออ วันนี้
พบกับรายการ
วาไรตี้ที่ดินช่องบอยเศรษฐีนาคราช
อ้าว
อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะนี่นี่นี่
ยังไงดีวันนี้
ที่เนี่ยมาติดถนนลาดยางเนี่ยเป็นร้อยเมตรเลยนะ
เป็นร้อยเมตร
เออ
แล้วยังไงอ่ะ
แล้วด้านในเนี่ย คือง่ายๆเราติดถนนสามด้านว่างั้นเถอะ
อ้าวข้อดีเลย
เออไฟฟ้ามีประปาผ่าน
แล้วตรงนี้อยู่ที่ไหนยังไม่ได้บอกเลย
อ่ะ อยู่ที่ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีดิ
เออนั่นแหละข้อดี
อ่าสิบสี่ไร่ยี่สิบแปดตารางวา
ขายอยู่ที่
สี่จุดเจ็ดเก้า ล้าน
อ้าวบอกความพิเศษไปก่อนเลยนะเนี่ยติดถนนสามด้านเลยนะ
บอกก่อนเลยละ เฮ้ยแล้วมีบ้านด้วยนะนั่นนะ
อ่ามีบ้านด้วยด้านหน้า
อ่าบ้านโมเดิร์น
ลงลงลง
เมื่อกี้เข้าไปแล้ว
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> เข้าไปจะขโมยแพะเขา
<laughs> เขาเลี้ยงพงเลี้ยงแพะอยู่นะ
เลี้ยง เออเกษตรกรแบบพอเพียง่
อาโอเคนี่นี่
อ่า ข้อดีของมันคือมันติดถนนเนี่ยสามด้าน เท่ากับ สองร้อยอันนี้ร้อยสองร้อย โอ้สามกับสี่ร้อยเมตรเนี่ย
ที่ติดถนนสาธารณะ
เออ
อ่ะด้านนี้เนี่ยเท่าไหร่
ด้านเนี้ยร้อยเมตร
ร้อยเมตรนะเป็นถนนเส้นนี้
ร้อยร้อยกว่าด้วยนะเออร้อยกว่าเลยถนนสวนกันได้สบายๆเลย
ไอ้ตรงนี้มันไปที่ไหนได้บ้างนะลุง
เอานี่ไงนี่ไงนี่ปื๊ดไปนี่อำเภอเมืองเลยนี่นี่
ตรงนี้นะออกทางเนี้ยเส้นนี้อำเภอเมือง
ถนนสี่เลนเลย
อ่าสักประมาณสักกี่โลนะ
ประมาณสามโลกว่า
ประมาณสามโลทะลุออกสามสองสองเส้นอู่ยาดอนเจดี
เออนั่นแหละ
อ่ะ โอเค
จะไปทางซ้ายมือเราเนี่ยสมมติอ่ะ
ถ้าไปทาง อ่าอ่า
อ่ะ ปึ๊บเลี้ยวขวาไปเอาดอนเจดีย์ดิ
อ่ะ
อ่ะ
ประมาณสักสิบห้าโลประมาณเนี้ย
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เออ
นะครับผม
แล้วก็จากสุพรรณในตัวเมืองสุพรรณเลยประมาณสักยี่สิบโลได้ไหม
อ่ะประมาณนั้นยี่สิบห้าโลประมาณนั้น
ประประมาณอ่า
โอเคนะ
บอกไปแล้วข้อดีมีข้อเสียก็มีนะข้อเสียคือมันต่ำกว่าถนน
อ่ะนี่นี่พาให้ดูก่อน
อ่า นี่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 ประมาณหนึ่งเมตรเอาเหอะ
อ่ะ
เนี่ย
ผมเห็นนี่มึงเมตรเมตรกว่าๆเนี่ย
อ่านี่แหละ
<laughs> เมตรกว่า
แต่พื้นที่เนี้ยน้ำไม่ท่วมเอาเอาสิเอาสิ
ๆอ่ะใช่ อ้าวแล้วตรงนี้เขาจะซื้อไปทำอะไรได้อะลุง
เออ เอา โถซื้อไว้เก็บไว้ก่อนที่ตอนนี้ราคามันกำลังไปได้สวย
เอ้ย
เออเก็บไปหรือว่าจะจัดล็อกอะ
จัดล็อกได้ด้วย
จัดล็อกจัดจัดสรรปันส่วนเอาเอาสมมุติว่า คนละไร่ครึ่งเงี้ย
อ่า
พอทำถนนด้วยไงนะทำถนนด้วยแล้วก็คนละไร่ครึ่งไร่ครึ่งมันได้จะได้เจ็ดแปดล็อกเนี่ยเอา
ใช่ อ้าวใช่เพราะว่าโอ้โหถนนด้านนู้นเนี่ยก็มี
เออเออ
ด้านข้างก็มี
ด้านข้างก็มีไฟฟ้าเห็นป่ะ
อ่า
อ่ะหมู่บ้านข้างในมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปดูนี้ดีกว่า
อ่ะ อ่ะ
ปึ๊บ
นี่นี่พาพาลงไปนี้เลยดีกว่าไปไปไปพาลงไปเลยดีกว่า
ลงเลยนะ <laughs> ไอ้คนนี้
ชอบอ้อมชอบอ้อม <laughs> ชอบหาทางรัดอามันมีเอ้ยตรงเห็นเนินตรงกลางนั้นอะไร
<laughs> เออ่ เอาสระน้ำสระน้ำ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยพาไปดูเดี๋ยวค่อยพาไปดู
แล้วเราไปสารแหน่ตรงไอ้ถนน
เฮ้ยนั่นสารแหน่ก่อน
ถนนหินคุกก่อนได้ไหมล่ะ
อ้าวเสาไฟนี่มันลากผ่านสามด้านโดยเหมือนกันเหรอ
เอาก็เนี่ยด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนู่นนู่นนู่น
โอ้โห
ปลาปลามาอยู่ด้านท้ายเห็นไหมแทงกับปลานู่นนู่นนู่น
โอเค นู่นนู่นแทงใหญ่ๆนู่น
อ่า นั่น
อ่ะโอ้สามด้านนะ
อ่ะ อันนี้เราพามาดูกันเพลินๆเนาะ
ใช่
เออ
ตรง
ถ้าสนใจก็เข้ามาเข้ามาทักทายเข้ามาก่อน
ได้
อ่า
ไอ้ดินตรงนี้มันทำอะไรมาเก่าเนี่ย
เอาดินเนี่ยที่เนี่ยเขาทำนาทีแรกอ่ะ
ทำนามาก่อน
อ่าแต่ตอนนี้เขาทำไอ้คลองชลประทานคลองเส้นอะไรนะ
อ่าเส้นคอมะขามเท่า
คลองมะขามเท่าชัยนาทไอ้อู่ท้องอ่ะเส้นนั้นอ่ะ
อ่าใช่
เขาก็ปิดเขาตอนนี้เขาดาดปูนดาดปูนเกือบเสร็จแล้ว
อ่าใช่
พอพอเสร็จแล้วปุ๊บปล่อยน้ำมาปั๊บ อ่าทำนาทำเกษตรเฮ้ยไม่ท่วมดิ
ท่วมปุ๊บ เอาละ อันนี้ไม่ท่วมนะ
เออ
อ่าโอเค
แล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็ปล่อยปล่อยไม่ว่างๆเลยชาวบ้านทีนี้ก็เอาวัวมาเลี้ยงเอาแพะมาเลี้ยงอ้าวก็ดีอีกอย่างหนึ่ง พอมันขี้ออกมาเป็นปุ๋ยเลย
อ่า ใช่มันก็เป็นบำรุงบำรุง
เออ เออแล้วหญ้ามันก็ไม่ค่อยขึ้นด้วยมันก็จะถอนหญ้าด้วยไงเออ
เออแล้วมันก็ เออเหมือนเหมือนเครื่องตัดหญ้าแบบมีชีวิต <laughs> อ่ะ
เออ ได้ทั้งได้ทั้งอ่าปุ๋ยได้ทั้งความสะอาดเนี่ยนะอ่าด้วยนะ
อ่าโอเค
นี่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 เห็นคลุกนะหินคลุก
อ๋อไอตรงนี้มันเป็นหินคุกบดอัดแน่น
อ่าแต่ก็กว้างนะไหลทางอยู่ตอนนี้ตอนนี้กิ่งไม้มันขึ้นมาไง
โอ้ ใช่มันเลยดูรก
พอเดี๋ยวเขามาปรับปรุง
ใช่
ปรับปรับ
ตรงนี้มันประมาณสักกี่เมตรดีเนี่ย
เรียบร้อย ตรงนี้เหรอหน้ากว้างเหรอ
ห้าเมตร
ประมาณหกเมตรได้
ประมาณหกเมตรเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันมีหญ้าใช่ไหม
เออได้ได้ เออไหลทางมันอยู่นี่นี่
ใช่แต่จริงๆอ่ะมันมีไหลทางอยู่ตรงนู้น
นี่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 
อ๋อ
เห็นไหม
โอเค
เข้ามาเป็นเมตรเลยเนี่ย
อ่าหกเมตรได้นะถ้าเขาจะขยายหน่อยเราก็ตัดแต่งกิ่งหน่อย
อ่า เนี่ยเนี่ยลงจากลาดยางเห็นลาดยางไหมล่ะ
อ่าน่ะน่ะน่ะลาดยางใหม่ๆเอี่ยม
อ่า
ตรงนั้นอ่ะอย่างที่บอก
ไม่เอี่ยมๆเลยไง
อ่าใช่
น่านอนจังเลย
เออไปนอนบนถนนเลยเหรอ
เออ
<laughs> ถ้าคิดสั้นก็โลโอเคได้
เขาเรียกโครงการถนนสีขาวไงเคยเห็นป่ะ
อืม ยังไง
รอยล้อมั่งรอย มอเตอร์ไซค์มั่งพ่นกันเข้าไปถนนสีขาวใช่เป็นงั้นป่ะ
<laughs> โครงการสี่ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ คือถนนสีขาวคือถนนสะอาด
<laughs> อ่า
เอ อ
โอเค
เราคงเดินไม่ไปถึงสองร้อย สองร้อยกว่าเมตรแล้วเนาะ
ใช่เพราะว่ามันก็โอ้โหคลิปก็คงจะต้องชั่วโมงกว่าคุณผู้ชมจะดูไหม
โอ้โห เออ
<laughs> อ่ะ ไฟอ่ะเนี่ยเนี่ยไฟไฟลากไป
เนี่ยเดี๋ยวไฟฟ้าไป ถ้าเราจัดเป็นเนาะ เป็นล็อกล็อกล็อกละไร่ครึ่งสองไร่อันเนี้ย
อ่า
แล้ว ราคามันก็จะถูกลงไงบางคน
ใช่
บางคนมีเงินทุนก้อนแล้ว ซื้อยกแปลงไปปุ๊บไปจัดล็อกเอา
ใช่บางคนมันมีงบจำกัดไงจะให้เขาไปสิบสี่ไร่โอ้โหก็ไม่ใช่นะบางคนเขามีประมาณสักงบสักห้าแสนอย่างเงี้ยเออแล้วเหลือกันไว้ปลูกบ้านอีก
อ่ะ เออ เออใช่ เออ อ่าใช่
นะอ่ะการจัดล็อกเล็กๆเนี่ยช่วยซื้อง่ายขายคล่องขึ้น
ใช่ใช่
นะโอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดาวยาวข้างหลังไปเลยข้างหลังมันก็คงเงียบๆมั้ง
อ่ะ เอาก็มีบ้านมีบ้านแต่เพราะว่า
อ่ามีบ้านด้วยเหรอ
มีที่เนี่ยนะจะมีแท้งประปาไหม
อ๋อ โอเคมันมีบ้านด้วยด้านด้านในเนี่ยมันไม่ได้เงียบนะ
อ่า
อ่าไม่งั้นเสาไฟมันคงไม่ลากไป
ใช่
อ่ะโอเคได้แต่ตรงนี้มันคือตรงถนนด้านขวาเนี่ยคือมันจะรกหน่อยนิดนึง
ใช่ใช่
ทำให้มันดูแคบ
เออ
แต่ถ้าเราตัดแต่งหน่อยนิดนึง
โอ้เดี๋ยวโครงการเขามาปรับปรุงถนนก็เรียบร้อย
อ่าใช่
สวยพืบ
หรือถ้าใครจะจัดล็อกนะก็คือปรับแต่งใหม่ทั้งหมดเลยมันก็คือโบ๊ะเลยอ่ะ
อ่าอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดินดูถนนพอละพอละ
อ่ะ
ลงข้างล่างดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ด้านนี้มันกี่เมตรนะ
สองร้อยกว่าเมตร
สองร้อยเมตรนะด้านเนี้ย
อ่า
อ่ะตามไปดูไอ้ด้านหลังสรุปเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยประมาณเกือบเกือบร้อยยี่สิบอ่ะอ่า
ยี่สิบ อ่าร้อยยี่สิบอ่าโอเค
หลังจะบานนิด
ใช่รวมๆกันเท่าไหร่
ๆอ่าทางถนนเนี่ยประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยอ่ะ
เกือบเกือบสี่ร้อยเมตรนะทางที่เป็นด้านสาธารณะ
อ่า อ่า
อ่าโอเคเนี่ย
เนี่ยดินก็เป็นดินร่วนปนทรายหน่อยๆนะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ฝนมันก็ตกบ้างไม่ตกบ้างอ่ะโอ้โห ประเทศไทย <laughs> มันไม่มันเปลี่ยนอะไรกันไปหมดเลยเนี่ย
ประเทศไทยมัน วัววิวิกฤตหมดแล้ว ใช่
เออ
วิกฤตทาง ทางการเมืองไม่พอ
อ่า
<laughs>
<laughs> เราไม่พูดถึงข่าวดีกว่า
โอเคโอเค
เอออาจจะโควิดเนาะ
อ่ะ
โอ้โห แล้วก็ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ไม่ต้องกลัวนี่ในนี้เรามีสระอยู่หนึ่งลูก
อ่าใครที่ต้องการแบบผมสกปรกผมอะไรอย่างเงี้ยคือเอาไปสระ
เออเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
นี่สระลูกนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องถมเลย ขยายทำเป็นอ่า สมมุติว่าเราจัดล็อกเป็นหมู่บ้านเลยนะ
อ่า
ทำเป็นสระสาธารณะเลยสิ อ่าเอาที่
อ๋อดีเหมือนเป็นสระโครงการนะมีบ่อน้ำสาธารณะไว้ให้
เออ อ่าทำที่ออกกำลังกายอ่าปลูกทำเป็นสวนหย่อมนั่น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 เออเออ
อ่าโครงการดีนะ มันเหมือนเป็น community เหมือนเป็นชุมชน
อ่า
สวยๆนะถ้าเราแต่งขอบบ่อใหม่
อ่า
ทำอะไรให้มันดีหน่อยนะ
อ่าเนี่ยทำพระองค์ศาลานั่งริมน้ำอะไรเงี้ยโอ้โหได้เลยนะ
ใช่ โอเคมันก็เป็นจุดเด่นอีกโครงการหนึ่งนะ
อ่า
ก็ได้นะเพราะเราลงทุนไม่เยอะด้วยเราทำแบบง่าย
ใช่พอเย็นมาปุ๊บอ่าไอ้บ้านไอ้บ้านหลังเลขที่เก้าอ่ะมานั่งเล่นบ้านหลังเลขที่หก
ๆใช่
อ่ะมาคุยอ่ะฉันไปทำงานมาโอ้โหไม่เมาเพื่อนมาโอ้โหมันไงมันไหม
โอ้โหทิศอื่นก็มาชวนกินน้ำลำไย
<laughs> น้ำลำไยตอนเย็นๆน้ำลำไยผสมโซดา
<laughs> เออ
เออลองดูอร่อยนะ
ได้ เดี๋ยวไอ้เขตตรงนู้นมันมันเท่าไหนนะลุง
อ่ะนู่นไงเราเนี่ยแนวต้นไม้น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูก็ได้
อ้าวได้ได้ได้
อ่ะเดินเลาะออกนี้ดีกว่า
อ่าโอเคไปไปไป
เออเดินตรงนี้มันจะสูงไงมันจะขึ้นลำบาก
เดี๋ยวเรามาจบตรงบ่อน้ำตรงเนินด้านบนแล้วกัน
อ่า
อ่ะได้ได้ได้โอเค
เนี่ย
นี่เพิ่งแปดนาทีเองไปเรื่อยๆ
เออเอาสักสามชั่วโมงคลิปนี้เนาะ
อ้าวคุณผู้ชมนี่ฟังฟังแล้วนอนหลับเสียมเสียบหูฟังแล้วนอนหลับได้เลยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราย้ำอีกทีหนึ่งสิบสี่ไร่ยี่สิบแปดตารางวานะ
อ่าฮะ
อ่า สี่จุดเจ็ดเก้าล้าน อย่าเพิ่งต่อรองที่เนี่ยเนี่ย
แน่แน่
เออเห็นนะ
ในใจคิดแล้ว
เห็นแล้วนะ
ฉันรู้นะ
<laughs> ให้มาดูก่อนที่
<laughs> อ่าได้
เออบางคนนี่เตรียมจะพิมพ์แล้วต่อเท่าไหร่เออไม่ต้องพิมพ์อย่ามืออย่าลั่น
ขอต่อให้ชื่นใจก่อน
เออ
<laughs> พอต่อได้รู้สึกชนะแล้ว <laughs> โอเค
อ่า เหมือนประมูลยังไงไม่รู้นะ
<laughs>
F เขาเรียก F F อ่ะ F
เออ F C F
<laughs>
C F ไปก่อน เนี่ยตรงนี้มันเป็นเนินเหมือนเขาขุดมาแล้วเอาดินมาโปะตรงนี้ไว้
อ่า
เป็นคันๆไว้
ก็เราก็ปรับเลยปรับปรื้ดให้มันเรียบ
มีรูอะไรเนี่ย
อ่ะ
รูอะไรเนี่ย
ดูแย่มั้ง
อืม
ไม่ใช่มันเป็นรอยฝนตกรอย
เหมือนวัวเหมือน เหมือนวัวเหมือนอะไรมาเดินไหมเนี่ย
เออใช่ด้วย
อ่าโอเค นี่นะนี่นะแนวมันจะประมาณ
เนี่ย
มันจะมีเสาอยู่อ่ะ
มีดิ
มันจะมีเสาอยู่ อ่ะเนี่ยสภาพบ่อแล้วเราต้องแต่งหน่อยนะครับ
อ่าบ่อต้องแต่งเอาเนี่ยเอาพวกผักเนี่ยขึ้นแล้วก็บัวมาปลูก นะเอาปลามาปล่อยโอ้โหแจ๋วเลย
อ่า ใช่เดี๋ยวนี้มันมีไอ้ผง ผงอะไรที่ทำน้ำฟ้าฟ้าน้ำใสๆอ่ะ
เขาเรียกผมปรับสภาพน้ำ
เออ
เนี่ยนี่นี่หลักหลักหลักเห็นไหมหลักนี่นะ
ทำให้มันดูดี
เห็นหลักนี่นะ
อ่ะ
หลังวัดไปแล้วนะแปลงเนี้ย
อ่ารางวัลแล้วเรียบร้อย
อ่าแต่ถ้าท่านมา อ่าจับจองเป็นเจ้าของก็เอาเดี๋ยวเราจะตรวจสอบรังวัดให้ที่ก็ได้
ใช่เพื่อความมั่นใจนะ
อ่า
ที่มันเป็นล้านๆนะ
เนี่ยเอานี่หัวมันแตกนี่ อ่าหลักเขตหัวมันแตกนะเนี่ยเนี่ยมีแกนเหล็กด้วยเนี่ย
อ้าว ใครไปตีมันนะ
อ้าวไม่รู้สิแต่จะนักเลงมั้ง
อืมหัวไม้พอตัว
เออ ยาวยาวไปเลยนะยาวไปเลยประมาณสักสองร้อยเมตร
ยาวไปเลยสักสองร้อยเมตรนะตรงนู้นนะอ่ะนี่นี่นี่ด้านด้านที่มันลงมาจากถนนลาดยาง
อ่า อ่ะลงได้ทั้งสองด้านเนี่ย
ตรง อ่าตรงนี้มันไม่ใช่สาธารณะมันติดกับข้างเคียงแล้ว
อ่า ใช่
อันนี้ก็เป็นที่เรานะ อ่ะโอเค
มีบ้านตรงข้ามแบบ modern modern
เอ้ยมี modern อยู่ข้างหน้าด้วยนะคุณผู้ชม
อ่า
เนี่ยเขาทำให้สวยนะ
ใช่
ไปไปไป
เดี๋ยวเราไปลาท่านผู้ชมตรงบ่อบ่อน้ำเฮ้ยลูกอะไรเนี่ย
ลูกอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย กินได้มันกินได้ไหมเนี่ยอยากกินเลย
อ้าว ขนาดขนาดลุงอึ่งยังไม่รู้เลย
เออ
ใครรู้อ่ะบอกหน่อยสิ
เออเอาเม้นเข้ามาเม้นเข้ามา
เออเม้นเม้นเม้นบอกหน่อย
อ่าลูกอะไรเว้ย
นี่มันลูกอะไรเนี่ย
อ่ากิ่งมันจะมีหนามหน่อย เนี่ยกิ่งมันจะมีหนามอ่าใบกลมๆเล็กๆคล้ายๆใบพุทราเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นกิ่งมัน อ่า
แต่ลูกมันอย่างเงี้ยเนี่ย
ลูกมันตะปุ่มตะป่ำเลยนะ
เออ
ดูเหมือนเป็นพืชทนแล้งทนแดดยังไงก็ไม่รู้
ใช่ใช่
นะโอ้ต้นสูง
สูงพอได้
อ่ะโอเคไปฝากคุณผู้ชมด้วย
อ่ะ
เม้นบอกหน่อย
<laughs> ลูกอะไร
<laughs> อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวจะไล่อ่านเม้น
เออ
<laughs> โอเค อ่ะไป นี่
สิบสี่ไร่ยี่สิบแปดตารางวาอยู่ที่ตำบลไร่ตำบลไร่รถนะ
อ่ะ
อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะ มันเขตติดต่อกับอำเภอเมือง
Yes sir อ่ะฮะ
ก็ไปเนี่ยปื๊ดข้ามข้ามถนนตรงนี้ไปกับอำเภอเมืองแล้ว
อ๋อขนาดนั้นเลย
มีเออมีถนนตัดอยู่เนี่ย
โอเค
ทางคือทางเนี้ยมันจะเป็นอะไรอะไรนะ ถึงกันหมดอะ
มันเป็นใยแมงมุมใช่ไหม
เออ ใช่
ใครใครใครชื่นชอบสไปเดอร์แมนก็ลองมาดู
ลองมาดูลองมาดู
นะครับผม <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
สิบสี่ไร่ยี่สิบแปดตารางวาถนนสามด้านไฟฟ้ามีประปามาอ่าติดชุมชนด้วย
อืม นึกว่าจะของจองอยู่นี้อีกหน่อย
<laughs>
<laughs> ขอขอวิวด้านบนได้ไหม
อ้าวได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปด้านบน
อ่า
โอเคนี่ก็เหมือนเขาจกดินมาทำเป็นเนินนะ
เนินไว้ก่อน
อ่ะโอเค
เนี่ย คือดินเนี่ยเขาไม่ได้ไปขายไม่ได้อะไรนะเขาจกขึ้นมา คือทีแรกเขาจะทำไอ้เกษตรเนี่ยทำนาทำไร่นี่เนี่ย
ใช่ อ๋อ
คือก็เอาน้ำกักน้ำไว้ไง ดินที่เนี่ยเก็บน้ำอยู่อ่ะดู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 เนี่ย เห็นไหมทุ่งโล่งๆนี่เลย
โอ้เนี่ยทั้งหมดเลย
เออหรือจะทำเป็นอะไรล่ะเลี้ยงเขาเรียกอะไรเลี้ยงม้าเลี้ยงแพะ
นะ อ๋อเป็นคอกม้าใช่ไหม
เออทำได้เลยนะ
อ่าใช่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 
เดี๋ยวนี้เขาออกมาจากในเมืองออกมาอยู่ข้างนอกกันแล้วเออ
ใช่นู่นกับบ้าน
รถมามีวิ่ง
อ่ะบ้านใช่ด้านหลังกับบ้านอ่ะ
หมู่บ้านเยอะนะ เออ
เขตมันก็คือสุดแท้งอ่ะประมาณเสาไฟตรงนั้นอ่ะ
มันจะมีถนนตัดอยู่
อ่าหน้าบ้านตรงนั้นอ่ะอ่าน่ะไล่ไปเลยนะครับผม
อ่า
อ่ะ ยังไง
ก็ขอฝากก็ด้วยใครสนใจ โทรเข้ามาถามกันทักทายเข้ามาถามกันก่อน
อ่า
อ่าว่าแปลงนี้ยังอยู่หรือเปล่า
อ่า
อ่าหรือว่า ฉันชอบแล้วละ ฉันจะวางเงินก่อนได้ไหมก็อยากให้ท่านเข้ามาดูก่อน
ได้
เนาะเราไม่รับเงินจองก่อน
อ่ะฮะ
ถ้าท่านยังไม่มาดู อ่าแล้วก็อย่าลืมเว้นนะครับว่าลูกอะไร
เออฝากด้วยเนี่ยสงสัยจริงๆเลย
<laughs> ต้นมันเป็นหนาม เออ
นี่ลูกอะไรเนี่ย
อ่าเนี่ยมันเป็นน้ำหนามนะต้นมันแต่ผิวมันจะขรุขระหน่อย
อ่า
คล้ายๆทุเรียนน้อยเหมือนกันนะ
อ่าใช่ลองเม้นต์หน่อยว่านี่ลูกอะไร
<laughs> คน นายทิศอื่นนี่เนี่ย
<laughs> โอเค
ส่องใกล้มาเห็นสิวขึ้นบานเลยไหม
อืม
รอยตีนอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ตีนกาหรอก
<laughs>
ตีนนี่แหละ
โดนโดนตีนนี่แหละ
เอออ่ะ
<laughs> อ่ะโอเค
สุดท้ายนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่องอ่าที่ติดตามช่องวาไรตี้ที่ดินนะครับช่องบอยเศรษฐีนคราชมีความสุขความเจริญทุกด้านเลยนะครับร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและพบกันใหม่ กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค ไปแล้วโอ
สวัสดีครับ
้ โอ้โหเฟี้ยงลงน้ำ